อิสยาห์บทที่สิบหก จงส่งลูกแกะไปยังผู้ปกครองแผ่นดินจากเมืองเสลาไปตามทางถิ่นทุรกันดารไปยังภูเขาของธิดาซีโยน เหมือนนกที่กำลังบินหนีอย่างลูกนกที่พลัดพรากจากรัง บรรดาธิดาแห่งโมอับก็เป็นอย่างนั้น ที่ตรงท่าข้ามของแม่น้ำอารโนนช่วยให้คำแนะนำและอำนวยความยุติธรรม ทำร่มเงาของท่านเหมือนกลางคืนณเวลาเที่ยงวันช่วยซ่อนผู้ถูกขับไล่ และอย่าได้หักหลังผู้ลี้ภัย ให้ผู้ถูกขับไล่ของโมอับอาศัยอยู่กับท่าน ให้ที่หลบซ่อนแก่พวกเขาเพื่อให้พ้นจากผู้ทำลายเมื่อไม่มีผู้บีบบังคับแล้วและการทำลายหยุดหมดแล้วผู้เหยียบย่ำหายไปจากแผ่นดินอย่างสิ้นเชิงแล้วพระที่นั่งจะได้รับการสถาปนาด้วยความรักมั่นคง และจะมีผู้หนึ่งนั่งอยู่บนนั้นด้วยความซื่อสัตย์ในเต็นท์ของดาวิด คือผู้พิพากษาที่แสวงหาความยุติธรรมที่ทำความชอบธรรมอย่างเร่งด่วน พวกข้าพเจ้าได้ยินถึงความเย่อหยิ่งของโมอับ โมอับนั้นช่างหยิ่งเหลือเกิน และยังได้ยินถึงความยโส ความเย่อหยิ่งและความอวดดีของเขา การคุยโม้ของเขาก็เป็นความเท็จเพราะฉะนั้นโมอับจะคร่ำครวญทุกคนจะคร่ำครวญเพื่อโมอับพวกท่านจะครวญครางเพื่อขนมลูกเกดของเมืองคีหะเลเซต เพราะว่าท่านจะถูกทำลายจนหมดสิ้น เพราะทุ่งนาแห่งเมืองเฮชโบนเหี่ยวแห้ง ทั้งเถาองุ่นของเมืองสิบมาพวกเจ้านายของบรรดาประชาชาติได้หักกิ่งก้านทั้งหลายของมันลงกิ่งที่แผ่ไปถึงเมืองยาเซอร์และหลงเจินไปถึงถิ่นทุรกันดารหน่อของมันแตกออกอย่างกว้างขวางแล้วผ่านข้ามทะเลไป เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงร้องไห้ด้วยการร้องไห้ของเมืองยาเซอร์ เนื่องด้วยเถาองุ่นของเมืองสิบมา ข้าพเจ้าจะให้ท่านท่วมด้วยน้ำตาของข้าพเจ้านะ เมืองเฮชโบน และเมืองเอเลอาเล เพราะเสียงโห่ร้องในผลไม้หน้าร้อนของท่าน และในการเก็บเกี่ยวของท่านได้สิ้นสุดลง ความชื่นบานและความยินดีถูกเอาไป เอาไปจากสวนผลไม้ไม่มีการร้องอย่างชื่นบานตามสวนองุ่น ไม่มีเสียงโห่ร้องยินดีไม่มีคนย่ำให้เหล้าองุ่นออกในบ่อย่ำองุ่น เราได้ทำให้เสียงเฮย่ำองุ่นเงียบหายไป ฉะนั้นจิตของข้าพเจ้าร่ำไห้เหมือนเสียงพิณเพื่อโมอับและใจของข้าพเจ้าร่ำไห้เพื่อเมืองคีเฮเรสและเมื่อโมอับเข้าเฝ้าและเหน็ดเหนื่อยอยู่ที่ปูชนียสถานสูง และเขาเข้ามาอธิษฐานในสถานศักดิ์สิทธิ์ของเขา เขาก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ นี่เป็นพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับโมอับในอดีต แต่บัดนี้พระยาเวห์ตรัสว่าภายในสามปีตามปีจ้างลูกจ้างศักดิ์ศรีของโมอับจะถูกเหยียดหยามแม้มวลชนทั้งหมดจะมีจำนวนมหาศาลแต่คนเหลืออยู่นั้นจะมีน้อยและอ่อนปวกเปียก อิสยาห์บทที่สิบเจ็ด ครุวาทเกี่ยวกับเมืองดามัสกัส ครุวาทเกี่ยวกับเมืองดามัสกัส นี่แน่ ดามัสกัสจะไม่เหลือเป็นเมือง และจะกลายเป็นกองซากปรักหักพัง เมืองทั้งหลายของอาโรเออร์จะถูกทิ้งร้าง จะกลายเป็นที่สำหรับฝูงแพะแกะ ที่ซึ่งพวกมันจะนอนลง โดยไม่มีใครทำให้มันกลัว ป้อมปราการจะหายไปจากเอฟราอิม และราชอาณาจักรจะหายไปจากดามัสกัส และคนเหลืออยู่ของซีเรีย จะเป็นเหมือนศักดิ์ศรีของคนอิสราเอล พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ และอยู่มาในวันนั้น ศักดิ์ศรีของยาโคบจะตกต่ำ และร่างกายที่อ้วนของเขาจะซูบผอมลง และจะเป็นเหมือนคนเกี่ยวข้าว ที่รวบรวมต้นข้าวซึ่งตั้งอยู่ แขนของเขาจะเกี่ยวรวงข้าว และจะเป็นเหมือนเมื่อคนเก็บรวงข้าว ที่หุบเขาเรฟาอิม แต่การเก็บเกี่ยวที่เหลืออยู่ในนั้น จะเป็นเหมือนการตีต้นมะกอก ที่มีเพียงสองหรือสามลูก ซึ่งเหลืออยู่บนยอดสูงสุด หรือสี่ถึงห้าลูก ซึ่งอยู่ตามกิ่งของต้นไม้ พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้แหละ ในวันนั้น คนจะเอาใจใส่ในพระผู้สร้างของตน และดวงตาของเขาจะมองดูองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล เขาจะไม่เอาใจใส่แท่นบูชา ซึ่งทำด้วยมือของเขา และเขาจะไม่มองสิ่งที่นิ้วของเขาเองทำขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบรรดาเสาอาเชรา หรือที่เผาเครื่องหอม ในวันนั้น เมืองทั้งหลายที่แข็งแกร่งของเขา ซึ่งพวกเขาทิ้งให้ร้าง เพราะคนอิสราเอล จะเป็นเหมือนที่ทิ้งร้างในป่า หรือในดงไม้ และจะกลายเป็นที่ร้างเปล่า เพราะเจ้าได้หลงลืมพระเจ้าแห่งความรอดของเจ้า และไม่ได้จดจำพระศิลาแห่งการลี้ภัยของเจ้า ดังนั้น เจ้าปลูกต้นไม้แห่งความยินดี และปักกิ่งองุ่นของคนต่างด้าวไว้ แม้ว่าเจ้าทำให้มันงอกในวันที่เจ้าปลูกมัน และทำให้มันออกดอกในเช้าของวันที่เจ้าหว่าน ถึงกระนั้นผลการเก็บเกี่ยวก็จะหนีไป ในวันแห่งความโศกเศร้า และความเจ็บปวดที่รักษาไม่ได้ เอ๊ะ เสียงอึกทึกของประชาชนมากมาย ดังสนั่น เหมือนเสียงดังสนั่นของทะเล เอ๊ะ เสียงดังกึกก้องของชนชาติทั้งหลาย ดังกึกก้อง เหมือนเสียงกึกก้องของน้ำที่มีพลังมหาศาล บรรดาชนชาติส่งเสียงกึกก้อง เหมือนเสียงของน้ำเป็นอันมาก แต่พระองค์จะทรงกำราบเขา และเขาจะหนีไปไกลๆ ถูกไล่ไป เหมือนแกลบที่ต้องลมบนภูเขา เหมือนฝุ่นที่ปลิวไปต่อหน้าพายุ ดูสิ พอเวลาเย็น ก็มีความสยดสยอง ก่อนรุ่งเช้า เขาทั้งหลายก็ไม่มีแล้ว นี่เป็นสภาพของพวกที่แย่งทรัพย์ของเรา และเป็นส่วนของพวกที่ปล้นเรา อิสยาห์บทที่สิบแปด ครุวาทเกี่ยวกับพวกคุช เอ๊ะ แผ่นดินแห่งปีกที่กระหึ่ม ซึ่งอยู่เลยแม่น้ำแห่งคุช ซึ่งส่งทูตไปโดยทางทะเล โดยเรือต้นกกบนน้ำ จงไป พวกผู้สื่อสารที่รวดเร็วเอ๋ย ไปยังประชาชาติหนึ่ง ที่คนมีร่างสูงและเกลี้ยงเกลา ไปยังชนชาติ ที่คนทั้งใกล้และไกลต่างเกรงกลัว ประชาชาติที่เข้มแข็ง และกดขี่ผู้อื่น ซึ่งแผ่นดินของเขาถูกแบ่งด้วยแม่น้ำ ท่านทุกคนผู้เป็นชาวพิภพ ผู้อาศัยทั้งหลายบนแผ่นดินโลก เมื่อมีธงสัญญาณยกขึ้นบนภูเขา พวกท่านจะมองเห็น เมื่อมีการเป่าเขาสัตว์ ท่านจะได้ยิน เพราะพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าดังนี้ว่า เราจะมองจากที่อาศัยของเราอย่างเงียบๆ เหมือนความร้อนที่ระอุกลางแสงแดด เหมือนหมอกของน้ำค้างในความร้อนของฤดูเกี่ยว เพราะก่อนถึงฤดูเกี่ยว เมื่อดอกไม้บานแล้ว และดอกกลายเป็นผลองุ่นที่กำลังสุก พระองค์จะทรงตัดกิ่งออกด้วยขอลิดแขนง และจะทรงบั่นและฟันกิ่งก้านสาขาทิ้ง และเขาทั้งหลายจะถูกทิ้งไว้ด้วยกัน ให้แก่เหยี่ยวที่ภูเขา และแก่สัตว์ป่าบนแผ่นดิน และเหยี่ยวจะกินเสียในฤดูร้อน และสัตว์ป่าทั้งหมดบนแผ่นดินจะกินเสียในฤดูหนาว ในเวลานั้น ชนชาติที่มีคนรูปร่างสูงและเกลี้ยงเกลา จะนำของมาถวายแด่พระยาเวห์จอมทัพ คือชนชาติที่คนทั้งใกล้และไกลต่างเกรงกลัว อันเป็นประชาชาติที่เข้มแข็งและคอยกดขี่ ซึ่งแผ่นดินของเขาถูกแบ่งด้วยแม่น้ำ และพวกเขาจะมายังสถานที่แห่งพระนามของพระยาเวห์จอมทัพ คือที่ภูเขาซีโยน อิสยาห์บทที่สิบเก้า ครุวาทเกี่ยวกับอียิปต์ ครุวาทเกี่ยวกับอียิปต์ ดูสิ พระยาเวห์ทรงเมฆอันรวดเร็ว และเสด็จมายังอียิปต์ รูปเคารพของอียิปต์จะสั่นระริกเฉพาะพระพักตร์พระองค์ และใจของคนอียิปต์จะละลายไปภายในตัวเขา เราจะเร้าให้คนอียิปต์ต่อสู้กับคนอียิปต์ แต่ละคนสู้กับพี่น้องของตน และแต่ละคนสู้กับเพื่อนบ้านของตน เมืองสู้กับเมือง อาณาจักรสู้กับอาณาจักร และใจของคนอียิปต์จะหดหู่อย่างยิ่งในตัวเขา และเราจะทำให้แผนงานของเขายุ่งเหยิง พวกเขาจะปรึกษารูปเคารพ และผู้ติดต่อกับวิญญาณคนตาย รวมทั้งคนทรงและหมอผี และเราจะมอบคนอียิปต์ไว้ในมือของเจ้านายโหดเหี้ยม และพระราชาดุร้ายองค์หนึ่งจะปกครองเหนือพวกเขา พระยาเวห์จอมทัพ ผู้เป็นองค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ และน้ำจะแห้งไปจากทะเล แม่น้ำไนล์จะแล้งน้ำและแห้งผาก และคลองทั้งหลายจะเน่าเหม็น แควต่างๆของอียิปต์จะงวดและแห้งไป ต้นอ้อและกอปรือจะเหี่ยวแห้ง พวกต้นกกที่แม่น้ำไนล์ ที่ปากแม่น้ำไนล์ และทุกสิ่งซึ่งหว่านลงข้างแม่น้ำนั้นจะแห้งไป จะถูกขจัดออก และไม่เหลืออีกเลย ชาวประมงจะร้องไห้ และทุกคนที่ตกเบ็ดในแม่น้ำไนล์จะคร่ำครวญ และพวกทอดแหในน้ำจะอ่อนใจ คนทำป่านซึ่งหวีแล้วจะหมดหวัง ทั้งคนทอผ้าฝ้ายขาวด้วย บรรดาคนทอผ้าต่างปวดร้าวใจ และพวกทำงานรับจ้างจะเศร้าใจ พวกเจ้านายของเมืองโสอันโง่บัดซบทีเดียว ที่ปรึกษาอันฉลาดของฟาโรห์ให้คำปรึกษาอย่างโง่เขลา พวกเจ้าจะพูดกับฟาโรห์ได้อย่างไรว่า ข้าพระบาทเป็นบุตรของนักปราชญ์ เป็นเชื้อสายของกษัตริย์โบราณ พวกนักปราชญ์ของเจ้าอยู่ที่ไหน ขอให้เขาบอกเจ้า และให้พวกเขาแจ้งให้ทราบสิ ว่าพระยาเวห์จอมทัพมีพระประสงค์ต่ออียิปต์อย่างไร เจ้านายของเมืองโสอันกลายเป็นคนโง่ และเจ้านายของเมืองเมมฟิสถูกหลอกแล้ว บรรดาผู้ใหญ่ในเผ่าต่างๆของอียิปต์ได้นำอียิปต์ให้หลงทางไป พระยาเวห์ทรงปนวิญญาณจิตแห่งการบิดเบือนลงไปในอียิปต์ และพวกเขาทำให้อียิปต์โซเซในการกระทำทุกอย่าง เหมือนคนเมาโซเซอยู่บนสิ่งที่เขาอาเจียน ไม่มีอะไรที่คนจะทำเพื่อช่วยอียิปต์ได้ ไม่ว่าจะเป็นหัวหรือหาง ใบตาลหรือต้นอ้อเล็ก ในวันนั้น คนอียิปต์จะเป็นเหมือนผู้หญิง ซึ่งตัวสั่นและหวาดกลัวต่อหน้าพระหัตถ์ของพระยาเวห์จอมทัพ ซึ่งจะทรงกวัดแกว่งต่อสู้เขา และแผ่นดินยูดาห์จะเป็นที่หวาดหวั่นของคนอียิปต์ ชื่อนี้ถูกเอ่ยขึ้นกับใคร เขาก็จะหวาดกลัวกันทุกคน เพราะพระประสงค์ของพระยาเวห์จอมทัพ ที่ทรงประสงค์จะต่อสู้เขาทั้งหลาย อียิปต์ อัสซีเรีย และอิสราเอลจะรับพร ในวันนั้นจะมีห้าเมืองในแผ่นดินอียิปต์ที่พูดภาษาของคานาอัน และสาบานต่อพระยาเวห์จอมทัพ ส่วนเมืองหนึ่งจะถูกเรียกว่าเมืองดวงอาทิตย์ ในวันนั้นจะมีแท่นบูชาแด่พระยาเวห์แท่นหนึ่ง ในท่ามกลางแผ่นดินอียิปต์ และมีเสาอนุสรณ์แด่พระยาเวห์ที่พรมแดน ซึ่งจะเป็นหมายสำคัญและเป็นสักขีพยานให้พระยาเวห์จอมทัพ ในแผ่นดินอียิปต์ เมื่อเขาทั้งหลายร้องทูลต่อพระยาเวห์ เนื่องด้วยผู้กดขี่พวกเขา พระองค์จะทรงส่งผู้ช่วยและผู้ปกป้องคนหนึ่งมาให้เขา และผู้นั้นจะช่วยกู้เขาทั้งหลาย แล้วพระยาเวห์จะทรงให้พระองค์เป็นที่รู้จักของคนอียิปต์ และในวันนั้น คนอียิปต์จะรู้จักพระยาเวห์ ทั้งจะนมัสการด้วยเครื่องบูชาและธัญบูชา และเขาทั้งหลายจะบนบานและแก้บนต่อพระยาเวห์ พระยาเวห์จะทรงโจมตีอียิปต์ แต่เมื่อโจมตีแล้วก็จะรักษา และเขาทั้งหลายจะหันกลับมาหาพระยาเวห์ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำวิงวอนของเขา และทรงรักษาพวกเขา ในวันนั้นจะมีทางหลวงจากอียิปต์ถึงอัสซีเรีย และคนอัสซีเรียจะมายังอียิปต์ และคนอียิปต์ไปยังอัสซีเรีย แล้วคนอียิปต์และคนอัสซีเรียจะนมัสการด้วยกัน ในวันนั้น อิสราเอลจะเป็นที่สามร่วมกับอียิปต์และอัสซีเรีย ซึ่งเป็นพรท่ามกลางแผ่นดินโลก และเป็นพวกที่พระยาเวห์จอมทัพทรงอวยพรว่า อียิปต์ชนชาติของเรา อัสซีเรียผลงานแห่งมือของเรา และอิสราเอลมรดกของเรา จงรับพรเถิด อิสยาห์บทที่ยี่สิบ อิสยาห์ใช้การแสดงสื่อถึงการพิชิตอียิปต์และคุช ในปีที่ผู้บัญชาการใหญ่ซึ่งถูกส่งมาจากซากอนพระราชาของอัสซีเรียได้มาถึงเมืองอัชโดดและต่อสู้จนยึดเมืองนั้นได้ ในเวลานั้นพระยาเวห์ตรัสโดยอิสยาห์บุตรอามอสว่าจงไปและแก้ผ้ากระสอบออกจากบั้นเอวของเจ้าและถอดรองเท้าออกจากเท้าของเจ้า แล้วท่านก็ทำตามคือเดินเปลือยกายและเท้าเปล่าและพระยาเวห์ตรัสว่าอิสยาห์ผู้รับใช้ของเราเดินเปลือยกายและเท้าเปล่าเป็นเวลาสามปีเป็นสัญญาณและหมายสำคัญแก่อียิปต์และแก่คุช ดังนั้นพระราชาของอัสซีเรียจะจับคนอียิปต์ไปและจะกวาดต้อนคนคุชเป็นเชลย ทั้งหนุ่มสาวและคนแก่ไปแบบเปลือยกายและเท้าเปล่าทั้งเปิดก้นยังความอับอายแก่อียิปต์แล้วเขาทั้งหลายจะท้อแท้และอับอายเนื่องด้วยคุชซึ่งเป็นความหวังของเขาและเนื่องด้วยอียิปต์ซึ่งเป็นความโอ้อวดของพวกเขาและชาวแผ่นดินชายทะเลนี้จะกล่าวในวันนั้นว่าดูสิ นี่แหละคือผู้ซึ่งเราหวังไว้และผู้ซึ่งเราหนีไปขอการช่วยกู้ให้พ้นจากพระราชาของอัสซีเรียและเราคือเราเองจะหนีให้พ้นได้อย่างไร